สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงการเป็นสมาชิกของสหกรณ์ออมทรัพย์ครูจันทบุรีนะคะ ว่าถ้าเราอยากเป็นสมาชิกของสหกรณ์ออมทรัพย์ครูจันทบุรีนะคะ ว่าเราต้องมีคุณสมบัติอย่างไรบ้าง เราต้องไปทำขั้นตอนอย่างไรบ้างนะคะ รวมไปถึงเมื่อเราเป็นสมาชิกของสหกรณ์ออมทรัพย์ครูจันทบุรีนะคะ เราจะได้รับสิทธิประโยชน์อะไร สวัสดิการต่างๆที่เราได้รับเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ แล้วที่สำคัญที่สุดนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะเปิดปันผลและดอกเบี้ยย้อนหลัง ห้า ปีให้ดูเลยนะคะว่าได้เท่าไหร่กันบ้างนะคะสำหรับใครที่สนใจหรือครูที่เพิ่งบรรจุใหม่นะคะ แล้วอยากเป็นสมาชิกกับทางสหกรณ์ออมทรัพย์ครูจันทบุรีนะคะ ห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะคะ เพราะคลิปนี้สรุปจบครบในคลิปเดียวนั่นเองค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ